ขอเชิญทุกท่านมาร่วมรับฟังพระธ,ธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธจโรด้วยกันนะครับวันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องขัดจิตด,ด้วยสมาธิเชิญรับฟังกันเลยครับวันนี้ได้พากัรขัดโรกกระไดขั้นกระไดขึ้น ทำลงท่านอันนี้เรียกว่าการทําบุญกับถนนหนทางเพราะว่าทางขึ้นกระไดนั้นถ้ามันเขียวแล้วมันลื่นเมื่อเราขัดแล้วก็สะอาดสวยงาม แวก็ไม่ลืนอันนี้เป็นผลเป็นอัน,นิสงส้ทังเราทุกคนที่พากันคัดด้วยเพราะเราผู้คัดผู้ทำสะอาดก็จะได้ขึ้นลงทางสายนี้ทางสายอื่นเราก็ยังไปไม่ได้จำเป็น,นปปต้องไปทางเส้นนี้ เมื่อเราทำสะอาดก็มีความทุกข์บ้างนดิดๆน้อยๆพอสมควรแต่ว่าการขับจิตใจของเราด้วยสมาธิภาวนานี่ก็เหมือนกันกับเราขับกระไดขึ้นลงให้มันหายลื่นนั้นธรรมดาจิเลสในใจมนุษย์คนเรานั้น มันคอยมีกิเลสต่างๆงอกขึ้นมาอยู่เสมอๆถ้าใครไม่ขัดไม่เกาไม่เช็ดไม่ถูมันก็ขึ้นสนิมเหมือนกระดขึ้นธรรขึ้นวัดกิเลสในหัวใจของคนเรานั้นไม่ใช่มันมองเห็นในทางตามันมองไม่เห็น ดูไม่เห็นแต่มันจะกดอยู่ภายในจะแสดงออกยิ่เลิความโกรธนีมากน้อยเท่าไรมันก็เต็มอยู่ในร่างกายคนเราแต่เราจะดูด้วยตาหนังไม่เห็นต้องภาวนาดูจึงมีระเบียบธรรมเนียมในทางพุทธศาสนาว่า โฮปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นจะต้องภาวนาสมถะภาวนาต้องทำใจให้สงบคือให้ใจนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวให้ได้เสียก่อนถ้าไม่อย่างนั้นมันมองไม่เห็นมองไม่เห็นสนาอานสน์ใจสนิจกิเลสคือความโกรธโลภหล,ลงนั้น ความกลอดลอบ,ลอบหลงหลงนั้นมันอยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในหนังห้่มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไปความจริงมันก็ไม่ลึกไม่ตื้นไม่หนาไม่บางเท่าไหร่ก็เท่าตัวเราคนหนึ่งคนหนึ่งนั่นเองถ้าจะว่าความยาวของตัวกิเลสตัวเราก็คือว่ายาววาหนึ่งของเจ้าของเอง ว่างก็สอบกรรมมาหนาก็คืบหนึ่งคืบเดียวเท่านั้นนะจิตใจก็อยู่ในร่างกายสังขารที่ว่านี้แต่มันจะอยู่อย่างไรก็ตามมันก็ยากที่จะเลิกได้ละได้เพราะว่ากิเลสกิเลสนี้มันย่อมจิตย่อมใจของเราให้ลุ่มหลงมัวเม,ม,มามาตั้งแต่นานแล้ว พระพุทธเจ้าท่านใช้ว่าอเนกชาคือว่านับพบนับชาตไม่ทวนแล้วกิเลสมันมาหลงติดโย่ข้าอยู่กับกิเลสราคะโทสะโมหะติดโยในเนื้อในหนังในเส้นในเอ็นในกระดูกติดโยในตับในไตในไส้ในคงติดโยกับน้ำเลือดน้ำเหลือง อสุภกรรมฐานไม่กำหนดพิจารณาก็เลยมาหลงโยติดโยคลองโยจึงมาเห็นดิดเห็นดีว่าการเกิดมาเป็นสุขจะแสวงหาความสุขแต่เพียงในเนื้อในหนังจึงพบแต่ความทุกข์ตลอดกาลระพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ ตั้งใจปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาจนได้ตรัสโชพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ก็ช่วยโปรดมนุษย์และเทวดายินพรมเมื่อพระองค์ช่วยโปรดช่วยสอนนั้นพระองค์แสดงธรรมตรัพระธรรมเทศนา แสดงถึงความสุขความทุกข์ของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายาแสดงถึงความบนเยนไม่จบไม่สิ้นในความอยากความดิ้นรนของตัณหาในใจของคนเหล่านั้นท่านว่านาทิตัณหาจะมานาทีเมื่อน้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีเมื่อน้ำลำคลองนั้นยัง ต็มฝั่งในฤดูฝนแม่ที่ลำห้วยเล็กๆหน้าท้ำตองของเราก็ยังเต็มเมื่อคาวที่ฝนตกแรงๆมันเต็มจนกระทั่งดังถึงถึง,ถงคือมันน้ำมันเต็มฝงังมันไหลแรงกระทบเสียงมันก็ด,ดังแสดงว่าน้ำมันยังมีเวลาเต็ม แต่ปัญหาของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่มีเมืองขอจิตใจกิเลสไม่ภาวนาที่คนเราคิดว่าได้อย่างนี้แล้วจะพอดีอย่างนี้แล้วจะพอภาวนาเท่านี้แล้วจะพอไม่มีเมืองพอถ้าใครจะหาความสุขสะดวกให้แกจิตใจกิเลสนั้น เป็นทุกข์เปล่าๆไม่มีพอไม่มีเต็มท่านเกียดตัณหาเป็นอย่างนั้นจึงจำเป็นเยดีๆทุกคนจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาว่านึกอย่างไรจเจริญอะไรคิดใจของเรานี้จึงจะสงบระงับตั้งมัน่นเป็นสมาธิภาวนาเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวลงไปให้ได้ นั่นเป็นหน้าที่เราทุกดวงใจจะต้องเอามาคิดมาพิจารณาทั้นนทงๆที่มันมีอยู่ใน,ในกายในวาจาในจิตในใจของเราทุกคนแต่จิตใจของคนเราก็คิดไม่ได้มองไม่เห็นว่าการทำใจของตนให้สงบระงับนั้นจะต้องนึกจะต้องเจริญอะไร หลักของพระพุทธเจ้าท่านก็ให้เจริญมารณะกรรมาฐานบ้างพุทธโธคุณพระพุทธเจ้าบ้างมารณะกรรมาฐานนั้นคือทาให้นึกถึงความตายอาุภาะกรรมาฐานนั้นทาให้นึกถึงว่าร่างกายสังขารของคนเราและสัว์โลกทั้งหลายนั้น ไม่ใช่เป็นของสวยสดงดงามประการใดเลยเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆแต่ว่าถ้าเราฟังเท่านี้ยังไม่พอจะต้องทำใจของเติมให้สงบระงับตั้งมั่นลงไปแน่ๆเป็นดวงเดียวแล้วก็เพียนเพ่งดูว่าพระพุทธเจ้าพันตัดไว้ว่า ร่างกายสังขารรูปประขันขาสองเข็งสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างตตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มาแล้วจนกระทั่งเกิดมาเจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปจนหมดทีดความเจริญใหญ่แล้วก็ตาม ความไม่สะอาดมันก็เต็มไปอยู่ในร่างกายสังขารอันนี้ชีวิตของคนเราที่เป็นมาได้ก็โยได้เพราะของไม่สะอาดเอาของไม่สะอาดมาหล่อเลี้ยงดูแลรักษาอยู่ร่างกายสังขารนี้จึงเป็นมาได้เมื่อเป็นมาได้แล้วเราก็ต้อง ตั้งจิตตั้งใจภาวนาพิจารณาดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบเือให้เห็นว่าธาตุดินก็ดีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่คนเรามาสมมุติว่าเป็นตัวเราเป็นของเหล่านี้อันนี้ความจริงนั้นพระองค์ให้รู้ว่ามันเป็นของไม่สวยไม่งามจริงๆถ้าจะว่าถึง บาดแผลก็คืออายตนะทางหลายทาวานทางเก้าได้แกตาตาสองข้าก็เป็นตาสองป่องเป็นสองซอกก็สแสดงว่ามันเป็นบาดเป็นแผลอยู่อย่างนี้ตลอดชาตะหูสองข้าก็ทะลุเข้าไปในกระโหลกศีรษะก็กสะแสดงว่า ั้งสองหูนี้ก็คือว่าเป็นปองเป็นอายตนะเป็นทลุลปองเป็นบาปเป็นแค่นั่นเองแล้วจมูกก็มีสองปอกสองดูก็เป็นบาปเป็นแถนั่นเองเท่านี้ก็เรียกว่าเป็นบาปเป็นแถหกแห่งแล้วยังอีกทวานปากสำหรับ บริโภคอาหารสิ่งปฏิกูลโสโคโรกนำเข้าไปโซร่างกายสังขารนี้ก็แสดงถึงว่ามันเป็นช่องเป็นทางเป็นบาดเป็นแผลเป็นที่ไหลเข้าเทออกในปากนี้หกแล้วก็เจ็บกับปากที่บริโภคอาหาร ก็ยังเหลือโยคือทวานหนักทวานเบาทวานหนักทวานเบาก็เป็นที่ทายทึ่งเศษอาหารการกินของมนุษย์ที่เอาไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็ไหลออกมาเป็นเศษอาหารไหลออกมาทางหนึ่งเรียกว่าเป็นถาดนา้ําถาดดินถาดนา้ํารวมโดยตัวของคนเราตัวเราทุกคนนั้น รู้ให้ดีพิ่าจรณาให้ดีก็จะเห็นแจ้งด้วยสติสมาธิปัญญาของตัวเองจึงจะเลิกได้ละไดะ้ถ้าเพียงแต่เราฟังแต่เราไม่เอามาพินิจพี่จรณาจนเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ต้องเอามาเพียงเพ่งดูที่พันว่าเป็นปองเป็นช่องเป็นทาง เป็นบาปเป็นแผลทั้งเก้าแห่งเรียกว่าทวารทั้งเก้าทวารทางเก้านั่นแหละถ้าผู้ใดเอามาพิจารณาจนเห็นว่าไม่น่าไว้วางใจเพราะมันรอความแตกดับทำลายตายได้ทุกเวลาไม่ใช่เราอยู่สบายทุกวันนี้ ที่ว่าสบายนั้นเราว่ากันไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาความจริงแล,ล้วร่างกายสังขารของมนุษย์เราทุกคนนั้นไม่ใช่สบายเต็มไปด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันก็นับไม่ถวนมันจะเกิดอะไรขึ้นมาได้ทุกเวลาพระพุทธองค์ท่านว่าให้นึกถึงความตาย คือว่าคนเราที่เกิดมาแล้วมันตายได้ทุกลมหายใจเข้าตายได้ทุกลมหายใจออกเม้ใครเจิดดีวิเศษขนาดไหนก็ตามละกิเลสพร้อมทางวาสนาเหมือนพรรสา,สา,สา,สาดาจา์สัมมาสัมพุทธเจ้าอันความแตกดับของรูปร่างกายคือความตายนั้นก็ยังไม่ยกเว้น พระพุทธเจ้าก็ไม่ยกเว้นพระอรหันตตาชินาศเจ้าทั้งหลายพยามมตยลาชคือความตายก็ไม่ยกเว้นไม่มียกเว้นใครๆทั้งนั้นเมื่อได้เวลาถึงเวลาแล้วก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเพศมีภัยต่างๆน,นานามากมายนับไม่ถ้วน แต่ใครจะไปทำนายภายพักว่ามันจะตายเพราะเหตุนั้นเจ็บก็เหตุนี้นั้นก็ไม่ถูกไม่ไดักแต่ว่าอยู่ไปเถิดเกิดแก่เจ็บไข้แล้วผลที่สุดมันก็ต้องตายอันตายนั้นคนเราก็คิดเอาเองว่าถ้าข้าพเจ้าตายถึงเวลาตายจะขอให้ตายแบบสบายสบายแบบนั้นแบบนี้ไม่เอา แบบอุปัตวัยเหตุไม่เอาข้าจะเอาตายแบบสะดวกสบายง่ายๆมันไม่ค่อยได้แต่เวลามันได้ขา่ามันไม่น่าเป็นไปมันก็เป็นไปได้ไม่น่าตายมันก็ตายได้ไม่น่าเจ็บมันก็เจ็บได้เพราะว่ามันเป็นกฎธรรมดาของสังขารทั้งหลาย เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเป็นไปได้เราไม่ต้องการปรารถนาจะเรียนคาถงคาผายิดคาความรู้ไม่ให้แก่มันก็ไม่ฟังก็แก่ไปทุกวันคืนเดือนปีจะเรียนสวดอะไรแก้ไขไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ฟังจนกระทั่งบางคน เดินไปดีๆคนอื่นเขาไปก็ไม่มีอะไรหักพังเวลาตัวผู้จะมีภัยอันตรายเดินไปสมมติว่าเดินไปในสะพานสะพานก็หักหมายถึงสะพานไม้เวลามันจะเกิดขึ้นมันไม่บอกล่วงหนะ้ามันเป็นไปเสียแล้วจงลูกภายหลัง ว่าเหตุใดจึงมาเป็นอย่างนี้มันก็แก้ไม่ได้แล้วบางคนก็เวลาพัดตกหกลมก็ถึงขั้นแตกดับตายไปเลยก็มีเยอะแยะนับไม่ถ้วนพระพุทธเจ้าผู้เป็นสัพพัญโยท่านจึงเตือนไว้ว่าอันมารณะนะภัยคือความตายนั่น ให้พากัรน,นึกบ่อยๆจเจริญบ่อยๆเอามาสอนจิตสอนใจของตัวเองให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกสูดลมหายใจเข้าไปก็ให้เตือนจิตใจดวงผู้รู้ภายในนี่ว่าตัวเรานี่อาจจะตายทุกลมหายใจเข้าเมื่อลมหายใจออก ก็เตือนใจของตัวเองว่าเราอาจจะตายทุกลมหมายใจออกทางเข้าทั้งออกมันตายได้ทุกเวลาจึงไม่ควรประมาเมื่อผู้ใดไม่ประบาดนึกถึงมรณะใครคือความตายต้องมาถึงตนแน่ๆอันนี้แหละเป็นอุบายที่จะแก้กิเลสตัณหามานะทิต ความพุ่งเฟ้อเหอเหิหมใดๆจะสงบหลังลับไปถ้าเห็นมรณะไปค,คือความตายในจิตใจของตนยอนได้รับความสลดสังเวชว่าความตายหนอมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้วสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วมีไม่พ้นจะหลบไปไหนเลกไปไหนเพื่อให้พ้นจากความตายผลที่สุดก็ไม่มีใครพ้นไปได้ ต้องตายทุกคนทุกลายไปนี่แหล,ละนะมรณะกรรมฐานจงผากันเตือนใจของตนให้รู้สึกสำนึกอยู่ทุกเวลาพระพุทธองค์ท่านตารัสว่าเราตถาคตนะเรื่องความตายนี้ไม่ได้ลงไม่ได้ลืมเลยลงเข้าไปพระอ,องค์ก็ตามดูว่ามันจะแตกดับเมื่อใดเวลาใด ท่านก็รู้ลมเข้าไปรู้ว่าตายเวลาลมออกมาท่านก็รู้ว่าตายได้เหมือนกันเวลามันจะตายจะเป็นโครคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเมื่อจะถึงเวลาตายมันต้องมาตัดที่ลมหายใจนเละลมหายใจเข้าไปแล้วสูดลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย จะนีลมหายใจออกไปแล้วทูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายตกลงก็ว่าตายทั้งขึ้นตายทั้งลอกเป็นอยู่อย่างนี้เวลามันจะตายนั่งดีๆโยก็ตายเดินไปดีๆเป็นลมลม่มลงไปก็ตายพูดจาตาใสเทศนาว่าการอยก็ตายแต่เวลามันจะตายเขามันไม่ได้เลือก ตายได้ทุกเวลาบางพระบางองค์อุปัชาบางองค์ใกล้เข้าพรรษาอย่างนี้แหละบวชพระบวชเนนบวชนากบวชเนรบวชพระก็ยังไม่แล้วเนืยมากก็หยุดไปเอาไว้บวชวันใหม่แทนที่จะถึงขั้นบวชวันใหม่คืนแรกนั่นแหละ มันเหนื่อยหรือมันถึงเวลาลมหายใจขาดก็เลยตายในกุฏิวิหารที่ท่านนอนนั้นลหะไม่มีใครรู้ตื่นเช้ามาพระเนนไปรวมกันที่ฟาลาไปบิธรบะะเอ๊ะทำไมอุปชาปันนี้ยังไม่ลงมาจากกุฏิเลยท่านไม่สบายมากเหนื่อยมากหรือให้เนนไปตามดู เที่หนได้ไปถึงแล้วท่านยังนอนไม่ตื่นคือว่ามันตายแต่กลากคืนโน้ไม่มีใครรู้พอไปจับปลายเท้าปลายตีนมันแข็งกระเทือนถึงศีษะคุณเลยนี่แหละมรณะ,ะความตายหน้าที่เป็นพระสงฆ์องค์กเจ้าเป็นอุปชายะบวชพระภิกษุสามนเณรได้ พยามมจุลาดก็ไม่ยกเว้นถ้าคนเราธรรมดานี้เรายกเว้นให้ไม่เป็นไรอย่างไม่ได้ก็ให้รอบวชพระเนรทก่อนแต่นี่ไม่รอเอาตายไปเสียก่อนนี่และให้เราพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนานะยาได้มีความทอถท้อ,อย จงพากันเตือนขึ้นลกขึ้นฟังธรมคำสอนของพระพุทธ,ธเจ้าของเราที่พระองค์ทรงตัดว่าเราตถาคตไม่ได้หลงหรือลมเข้าไปก็น,นึกได้ว่าพระองค์ท่านต้องตายทุกลมหายใจเข้าเวลาลมออกมาพระองค์ก็น,นึกได้เตือนใจของพระองค์ได้ว่าตายได้ทุกลมหายใจออก เมื่อท่านนึกได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ไม่ละมาทเล้าทุกคนก็ให้พากานึกกันจเจริญตั้งใจให้ดีตั้งใจให้อยู่ตั้งใจให้สงบตั้งมัน่นแล้วก็จะละลึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกเองเมื่เป็นอุบายธรรมโดยยนยอ่อเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหน,นดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุกความเจริญเอวังก็มีด้วยประการละชนี์สัพพิโิโยวิวัตชันตุสพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธีกายุโกภวะ อาพิวา,า,าธนาสิริชนจังวุธาปจารยิโนจตาโรโอธรรม,มาวทันติอายุวันโนสุขังสาลังขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบขออนิสงส์งผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไปปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีความสุขความเจริญยิ่งย่งขึ้นไปด้วยเธินสาธุสาธุสาธุ